รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Face Thailand คนที่ 2 ของประเทศไทย จะได้ร่วมงานกับแบรนด์เครื่องสำอางแฟชั่นระดับโลก Maybelline New York นอกจากนี้ยังได้รับเชิญเป็น It Girl ในนิตยสารชั้นนำด้านสไตล์ของสุภาพบุรุษ GQ Thailand และที่สุดแห่งความใฝ่ฝันของผู้หญิงทุกคน กับการถ่ายแฟชั่นลงในนิตยสารที่ทรงอิทธิพลที่สุดของวงการแฟชั่น Vogue Thailand และยังได้เป็น brand ambassador ของ BMN ผู้พัฒนาเชิงพาณิชย์ในระบบ MRT อีกทั้งยังได้ร่วมงานกับสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 พร้อมเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับ Kantana Group จำกัดมหาชน ที่ผลิตทั้งละคร ภาพยนตร์ และเงินรางวัลอีก 1 ล้านบาท The Face Thailand สัปดาห์ที่แล้วกับแคมเปญ Floating Catwalk Mentor Chris ก็เป็นฝ่ายชนะเป็นครั้งที่ 2 จากโจทย์ของการเดินแบบอีกครั้งครับ
ทีมไหนคือทีมที่ชนะในแคมเปญนี้ครับ
ทีมที่2ค่ะ
ความพ่ายแพ้ของ2ซูเปอร์โมเดลทำให้ mentor ลูกเกดส่งโกโก้เข้าห้องตัดสินครั้งแรกครับ ส่วน mentor บีเลือกส่งตีชาเข้าห้องตัดสิน เพื่อเดิมพันศักดิ์ศรีของทีม แต่การตัดสินของ mentor คริสครั้งนี้ เธอขอเล่นนอกกฎเป็นครั้งแรก
โกโก้กลับไปหาพี่เกดค่ะ กลับไปตอนนี้เลยค่ะ You have to love PB and you have to learn how to love me because I am not giving you back. You are going to be my team. พี่เชื่อในติช่านะ Welcome to my team ค่ะ
คริสเอาอะไรมาเล่นพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
การที่จะย้ายกลุ่มหนึ่งไปอีกกลุ่มหนึ่งมันทำได้ด้วยหรอ
ไม่ได้
ก็ใช่ไง
ไม่ได้ มันไม่มีกฎเปลี่ยนทีมครับ
ตัดสินใหม่
คัดใหม่ไหม
เริ่มใหม่เลย
เกมนี้ mentor คริสคงต้องประกาศศึกอย่างเป็นทางการ ส่วน TeamLukkade และ TeamBee จะยังเห็น TeamCris อยู่ในสายตาหรือไม่ ต้องติดตามกันต่อครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ master class ของเรานะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ mentor คริสครับ
วันนี้นะคะเป็นเรื่องแฟชั่นวิดีโอ 101 ค่ะ วันนี้มาสอนแฟชั่นวิดีโอค่ะ สอนให้เขาใช้ movement ของเขา โดยที่เขาต้องใช้สมองของเขาคิดให้รวดเร็วมาก วันนี้เดี๋ยวพี่คริสอ่ะจะให้น้องโพสท่า น้องโพสท่าแฟชั่นนะคะ ในแบบของตัวเองยังไม่มีธีม พี่คริสจะตบมือให้ ขอ 5 pose จำ pose ของน้องไว้ด้วย 1 2 pose ที่ 1 จำของตัวเองไว้นะ pose ที่2พี่ขอลงต่ำนะ pose ที่3เนี่ยการที่มันคิดไม่ทันอะโกโก้อยู่ครึ่งทางอย่างเงี้ย ท่านี้คืออะไร มันไม่สุดมันอะไรสักอย่างไงเข้าใจยัง
ท่าหนึ่งท่าสองหนูยืน แต่ท่าที่สามแบบกำลังจะนั่ง มันนั่งไม่ได้คือเขาบอกหยุด <laughs> ก็หยุดอยู่ตรงนั้นอะ
ต่อไป pose ที่4คิดดีๆนะคะ จะอยู่ที่พื้น1 2แฟชั่นวิดีโอ not fashion
คือสิ่งที่หนูคิดอะมันคือแบบ Victoria's Secret อะพี่ เขาแบบก้นโด่งเขาทำท่าแบบสวยมาก แต่หนูทำออกมามันเป็นท่าสุนัขอะ
ก็มองไป เฮ้ยจีน่าทำอะไร จีน่าทำอะไร เฮ้ยเพื่อนลุกเถอะ
วิธีการ connect the dots อะ พี่ไม่อยากจะบอกว่ามันเหมือนเต้นรำเพราะมันไม่ใช่เต้นรำแต่ไม่เหมือนมิวสิกวิดีโอนะ และไม่ใช่ TVC คือสมมติ 1 2 3 อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ยากนะ เพราะหนูไม่เคยถ่าย หนูเคยดูแต่คนอื่นเขาทำอะ
อ่ะ 1 2 3ในจังหวะของตัวเองเริ่มค่ะ จบ เห็นไหมพี่จีน่าเขาฟังเพลงเขามีนิดนึงกับเพลงด้วย 1 2 3แต่วันนี้พี่คริสแค่ให้เป็นแบบฝึกหัดให้น้องฝึกคิด วันนี้พี่คิดว่าเขาจะมีแบบทดสอบ
ครับและคนที่จะมาแจกโจทย์วันนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสวคนพรวัฒนารักษ์ครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดนาหมูไลท์สเนลไว้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็มิ้งเป็นตัวแทนจากนามูไลท์สเนไวนะคะวันนี้ก็จะมาร่วมค้นหาสาวๆที่มีผิวกายขาวกระจ่างใสเต่งตึงดูมีออร่าพร้อมที่จะเป็น The Face คนต่อไป เป็นแบบผิวที่มีสุขภาพดีค่ะ ที่บอกขาวกระจ่างใส ไม่ค่ะเราจะเน้นแบบผิวที่แบบมีสุขภาพดีเพราะสโลแกนของเราคือเปลี่ยนผิวเสียให้เป็นผิวสวยไม่เกี่ยวว่าสีผิวนั้นจะเป็นสีอะไรค่ะโดยโจทย์วันนี้นะคะเราจะให้น้องๆ present สินค้าออกมาให้ตอบโจทย์กับสโลแกนที่ว่าตบแล้วดูใสใช้แล้วตึงโดยเราจะจำลองเหตุการณ์เป็นเช้าวันใหม่นะคะแล้วก็สาวๆเนี่ยมีการเตรียมผิวให้พร้อมโดยการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว Snail White Body Booster โดยใครที่ present สินค้าออกมาได้ตอบโจทย์กับ The Face วันนี้นะคะก็จะได้เป็นผู้ชนะในวันนี้ค่ะ
โอเคนะครับเข้าใจแล้วนะครับ เชิญไปเตรียมตัวได้ครับ